สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งคอนโดนางฟ้า คอนโดนางฟ้าเนี่ย ตอนแรกข้อยคิดว่ามันจะแตกออกตามที่ตัดอะนะ แต่ว่ามันบ่แม่น ข้อยมาเห็นคักๆ มื้อเนี่ย มันแตกออกตรงที่บ่ตัดก็มี มันแตกออกตรงยอดมันอะนะ ตอนแรกข้อยนึกว่ามันจะแตกแบบนี้ มันจะแตกแบบว่าตัดออกไปแล้วเนี่ย มันถึงจะแตกออกมาเนี่ย เห็นไหม ตัดออกไปแล้วมันจั่งแตกออกซี้นะ แต่ว่ามันบ่แม่นเด้ มันแตกออกปลายก็มีบางต้น อ่ะ เดี๋ยวข้อยพามาเบิ่ง ต้นเนี่ยบ่ได้ตัดเด้ มันแตกออกปลาย แตกออกสามกอพุ้นน่ะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม แตกออกทั้งปลายเลย ข้อยก็บ่เคยเห็นมันแตกออกจั่งซี้เด้ อันนี้มันบ่แตก อันนี้มันยืด มันจะยืดออก ต้นนี้มันยืด ยืดขึ้น ต้นนี้ แต่ว่าต้นนี้มันหั้นแตกออก ที่แตกทั้งปลายเนี่ย ข้อยเห็นอยู่น่าจะมีสามต้น เนี่ย มีต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่ง นี่ ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นหนึ่งนี่ มันแตกออกไปนะ ม้วนเนี่ย ก็มันสิเตี้ยเนี่ย เพราะว่าข้อยตัดออก ข้อยตัดออกจากต้นนี้ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ ข้อยตัดออกไปแบบนี้แหละ เดี๋ยวเด้อ ข้อยจะให้เจ้าเบิ่งต้นที่ข้อยตัดออก ต้นเนี่ย มันเป็นสามแฉก ต้นที่ข้อยตัดออกมันอยู่นี่ นี่ต้นนี้ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ สามแฉก ต้นมัน เอามาตัดเคิ่งอะนะ ตอนก่อนมันจะแตกออกเนี่ย มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นดอกขาวๆออกมา เดี๋ยวจะหาให้เบิ่งว่าก่อนมันจะแตกเนี่ย มันจะเป็นดอกขาวๆแบบใด โอ้ย โดนหยัง เนี่ย น่าจะเป็นดอกขาวๆแบบนี้แหละ ไกลโพดอ่ะ มันจะเป็นตุ่มขาวๆ อยู่ในนี่ก็มี งามอีหลีเด้ อันนี้ก็กำลังจะยืดขึ้น ยืดหลายเติบเด้ ต้นนี้ก็ได้ ยืดขึ้นมาสูงเติบ ต้นนี้งามให้ ต้นนี้งามให้ ตอใหญ่อยู่ มันก็แตกออกได้สองทางอะค่ะ แตกตามลำต้น แตกตามยอด แล้วก็แตกออกจากที่เราตัด ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้บ่มั่นใจเลยว่าสิเป็นจั่งใด อะไร เพราะว่ามันบ่ใหญ่ แล้วมันก็บ่ซื่นขึ้น มันเป็นเหี่ยวๆ เป็นแห้งๆ บ่ฮู้ว่ามันจะรอดบ่เนี่ย ต้นนี้ หนามมันก็คม หนามมันก็หลาย ก็คม ก็แข็ง แข็งอยู่ หนามก็ได้ หนามก็ปักเจ็บอยู่เด้อ คลิปนี้ก็ให้เบิ่งแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ